ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู ดับเบิลยู
โมโคเซ่ ดอท คอม
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าแบบไหนบ้างคะให้เหมาะกับตัวเอง อย่างนี้
ไม่ค่อยเป็นคนที่ได้ดูแลสุขภาพ ผิวพรรณหน้าตาเลยเท่าไหร่เลยอ่ะ เอ่อแต่ว่าอะถ้าตามที่เราเรียนรู้มาในการที่สิ่งที่ควรทำกับผิวหน้าเรา ในการที่เราทำงานวงการบันเทิงก็ต้องมีแต่งหน้าทุกวัน ฉะนั้นก็ ทำงานเสร็จกลับบ้านไป ก็เช็ดหน้าก่อนครับ เช็ดหน้าล้างหน้าด้วย มอยส์เจอไรเซอร์เหรอไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกอะไรเออไม่ใช่โฟมล้างหน้าดิ ล้างหน้าด้วยครีม กำจัดเครื่องสำอางเออครีมกำจัดเครื่องสำอางออกก่อนเช็ดด้วยสำลีหลังจากนั้นก็ค่อยล้างหน้าครับผมพอล้างหน้าเสร็จแล้วก็โทนเนอร์เออโทนเนอร์ทำให้หน้ามันสว่างขึ้นแล้วก็รูขุมขนพร้อมจะรับครีมมาทาโทนเนอร์เสร็จแล้วก็มอยส์เจอไรเซอร์ทับตอนสุดท้ายเออแล้วแต่ว่าครีมเอ่อก็พยายามให้เป็น ค่า พี เอช ให้มันเหมาะสมกับผิวหน้าคุณละกันเพราะว่าถ้าสูงไปต่ำไปมากน้อยไปมันก็ไม่ดีเอาแบบกลางๆให้รู้สึกว่ามันเข้ากับผิวหน้าคนที่สุดก็ต้องไปหา ผู้รู้เรื่องผิวหน้าเรื่องกูรูก่อนว่าจริงๆแล้วเราผิวหน้าแห้งหรือผิวหน้ามันนะครับฉะนั้นจะได้รู้ว่าอะไรคือเหมาะสมกับเราเพราะสมมติว่า คนผิวหน้าแห้งเนี่ย ก็เพราะว่าหลายๆคนคิดว่า เหมือนการล้างหน้าวันละประมาณ ห้าหก ครั้งโอ๊ยจะทำให้หน้าสะอาดจริงๆไม่ใช่การล้างหน้าประมาณห้าครั้งต่อวันยิ่งทำให้สิวขึ้นเพราะมันจะทำให้หน้าแห้งพอหน้าแห้งสิวมันก็ขึ้นได้เหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ค่ะสุดท้าย
เพราะหน้ามันบางเออครับ
สุดท้ายอยากให้พี่เป๊กช่วยฝากเคล็ดลับหน้าใสหน่อยเห็นหน้าใสอย่างนี้มีวิธีไงบ้างคะ
เออก็ ถ้าอยากจะหน้าใส พักผ่อนให้เพียงพออย่างเดียวเลย คือถ้ามีเวลาก็งีบแล้วก็ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆจริงๆแค่นั้นนะครับดื่มน้ำเปล่าเยอะๆแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอหลายๆคนที่ บอกมาตอนแรกเราก็ไม่เชื่อพอลองทำเฮ้ยมันได้ผลแค่นี้ง่ายๆไม่แพง
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PRvariety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว